สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนของคุณครูต๋อมเช่นเดิมนะคะ ชั้นอนุบาลปีที่สามค่ะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยของ บ้านอุ่นรักนั่นเองค่ะ บ้านของเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะ ก่อนอื่นวันนี้เราไปฟังเพลงแล้วก็ร้องเพลงบ้านฉันกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมายผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวันตัวฉันนั้นชอบห้องนอนไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวันเราต้องหมั่นช่วยกันรักษาเด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมายผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวันตัวฉันนั้นชอบห้องนอนไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวันเราต้องหมั่นช่วยกันรักษาเด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
จบแล้วค่ะ เพลงบ้านฉันปรบมือหน่อยค่ะเด็กๆ ต่อไปวันนี้คุณครูมีนิทานเกี่ยวกับบ้านเหมือนกันนะคะ ก็คือ ลูกหมูสามตัวนั่นเองค่ะ เคยฟังไหมคะเด็กๆ ถ้าเคยฟังแล้วลองมาฟังเวอร์ชั่นของคุณครูต๋อมดูบ้างนะคะ จะเป็นอย่างไร ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวเป็นพี่น้องกัน พวกมันออกเดินทางเพื่อจะที่สร้างบ้าน คนละหลัง และเดินทางมาถึงชายป่าแห่งหนึ่ง พวกมันตัดสินใจจะสร้างบ้านบริเวณนี้ใกล้ๆกัน และเดินทางไปตลาดเพื่อซื้อของ สร้างบ้าน พี่ใหญ่ซื้อฟางไปสร้างบ้าน จะได้ไม่เหนื่อยและไม่หนักด้วย พี่รองซื้อเศษไม้ไปสร้างบ้าน ตอกตะปู ไม่กี่ทีก็เสร็จแล้ว ส่วนน้องเล็กซื้ออิฐมาสร้างบ้าน พี่ใหญ่ พี่รอง เห็นหัวเราะแล้วบอกว่าทำไมเจ้าโง่อย่างนี้ กว่าจะแบกไป กว่าจะสร้างบ้านเสร็จก็ใช้เวลานาน แต่ถ้าเราใช้อิฐสร้างบ้าน มันก็จะแข็งแรงและทนทานกว่านะ พี่ใช้ฟางกับเศษไม้ จะไม่ปลอดภัยเลยนะพี่ และทั้งสามพี่น้องก็แบกของกลับบ้าน พอถึงบ้าน ชายป่าต่างคนต่างแยกย้ายกันมาสร้างบ้านของใครของมัน ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟาง ใช้เวลาไม่นานนักก็เสร็จ ส่วนลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยเศษไม้ ใช้เวลาไม่นานก็สร้างบ้านเสร็จเช่นกัน และทั้งสองก็ไปดูน้องเล็กสร้างบ้าน ซึ่งยังไม่เสร็จ น้องเล็กต้องค่อยๆก่ออิฐทีละก้อน ทีละก้อน กว่าจะสร้างเสร็จ ก็อีกหลายวัน เพราะอยากได้บ้านที่แข็งแรงและปลอดภัย น้องเล็กจึงไม่เชื่อพี่ๆทั้งสอง ที่จะบอกให้เปลี่ยนมาใช้ฟางกับเศษไม้ลูกหมูทั้งสองจึงออกไปวิ่งเล่น ว่ายน้ำ ส่วนน้องเล็กก็ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบ้านจนเสร็จ ตกดึกทั้งสามตัวก็เข้านอนบ้านใครบ้านมันจนกระทั่ง คืนหนึ่ง มีเจ้าหมาป่ามาซุ่มดู หวังจะจับลูกหมูทั้งสามตัวมาเป็นอาหาร และไปบ้านลูกหมูที่สร้างบ้านด้วยฟางก่อน พอมันมาถึงประตู มันก็พูดขึ้นว่า เจ้าลูกหมูน้อยออกมาให้ข้ากินดีกว่านะ ไม่ฉะนั้น ฉันจะเปิดประตูให้แกหรอก ไปไป ไปให้พ้น ไม่เปิดไม่เป็นไร บ้านฟางนี้ข้าเป่าก็พังแล้ว แย่แล้ว บ้านฟางของฉันพังหมดแล้ว มามะ มาให้พี่เป่ากินดีกว่า บ้านฟางของลูกหมูตัวแรก พังไปแล้วค่ะ ด้วยแค่ลมเป่าของเจ้าหมาป่า เจ้าลูกหมูรีบวิ่งไปหาน้องรองที่สร้างบ้านด้วยเศษไม้ และเจ้าหมาป่าก็มาเคาะที่ประตูแล้วบอกให้เปิด ลูกหมูบอกไม่มีทางข้าไม่ยอมเปิดประตูให้หมาป่าใจร้ายเด็ดขาด อ๋อเหรอ บ้านไม้ที่ไม่แข็งแรงแบบนี้ แค่ข้ากระโดดกระแทกประตูสองที มันก็พังแล้วล่ะ เอาละนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเจ้าหมาป่าก็พังประตูเข้าไปได้ เจ้าหมูทั้งสองก็รีบวิ่งไปบ้านอิฐของน้องเล็ก โดยที่มีเจ้าหมาป่าวิ่งตามมาติดๆ และเล่าให้น้องเล็กฟังว่า บ้านทั้งสองหลังถูกหมาป่าพังไปหมดแล้ว เจ้าหมาป่าก็มาถึงบ้านน้องเล็กและเคาะประตูแล้วพูดขึ้นว่า เปิดให้ข้าเข้าไปกินเดี๋ยวนี้นะ ไม่เปิดจะพังบ้านอีกหลังนะ น้องเล็กก็ตะโกนออกมาบอกว่า กลับไปเจ้าหมาป่า เจ้าไม่มีทางพังบ้านหลังนี้ได้หรอก เดี๋ยวจะเป่าให้บ้านพังไปเลย หมาป่ารวบรวมลมเป่า แต่บ้านก็ไม่พังสักที ได้ข้าจะกระโดดกระแทกให้บ้านพังไปเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ใครก็ได้ช่วยหมาป่าด้วย เจ้าหมาป่ากระโดดกระแทกกับประตูบ้านอีกอย่างแรง แต่ด้วยความที่เป็นบ้านแข็งแรงมาก มันจึงเจ็บและเป็นลมสลบไป ส่วนเจ้าหมูทั้งสามก็ต่างก็ปลอดภัยในบ้านอิฐของน้องเล็ก รุ่งเช้าพวกมันทั้งสามตัวก็ไปตลาดเพื่อซื้ออิฐมาสร้างบ้าน จบแล้วค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ลูกหมูทั้งสามตัวมีบ้านสามแบบ แบบแรกคืออะไรคะ แบบฟาง แบบที่สอง แบบไม้ แล้วก็แบบที่สาม แบบอิฐนั่นเองค่ะ แล้วสามแบบนี้แบบไหนแข็งแรงมากกว่ากันคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แบบแบบอิฐนั่นเอง เจ้าหมาป่าไม่สามารถทำลายบ้านหลังนี้ได้ค่ะ ลูกหมูสามตัวจึงรอดปลอดภัยจากเจ้าหมาป่านั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ การที่เราจะทำอะไรถ้าเราทำแบบ ง่ายๆ รีบๆ ไม่ตั้งใจ ผลที่ออกมามันก็ไม่ดีเสมอไปนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทำอะไรก็ต้องตั้งใจแล้วก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะคะ เหมือนเจ้าลูกหมูทั้งสามตัวนี้นะคะ ที่การสร้างบ้านหรือความคิดของเขาไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ แล้วบ้านของเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เป็นฟางหรือเป็นไม้หรือว่าเป็นอิฐ แล้วบ้านของเด็กๆแข็งแรงหรือปลอดภัยไหมคะ เดี๋ยววันหลังเรามา ฟังเรื่องราวต่างๆของบ้านอุ่นรักใหม่นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ